นี่บอกอันนี้ดอกสวย เกิบบูทมาให้ด้วย สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์
Qu'est-ce que tu veux? What do you want from me? Where do you want me to take you?
เออ
Allez, trente-five.
บอกแล้วก็ไปไป
trente-five, trente-five, trente-five.
ไป ไปบอกแล้วก็ไป เอาเจ้านี่ก็มีมุมตลกอยู่เนาะเท่าเนาะเจ้าเอ้ย
C'est parti.
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้พาพี่น้องมาย่างหาเห็ด หาเห็ด หาผักป่า ตามสวนสาธารณะ เพราะว่าเขาโคกแล้วมันบ่ได้ ตรงนี้น่ะ ปีที่แล้วนะเห็นเห็ดดำกับเห็ดผึ้งอยู่ตรงนี้จะมาสวยสวยสวยเขาเจ้าคาราวาน
They are not young, huh?
อ่า
Chouchou. Take him on the side.
Thank you.
Et personne va descendre faire la circulation. Merci.
น่ารักขนาดเลย คาราวาน <laughs>
Allez, bonne route, hein.
Oh my
Ouais, ouais.
<laughs> very cute most of it.
They try, they try to park here.
อ๋อ
Uh, fine. Not here.
ปาจิโตคาราวานมาเจอคาราวานเบิ้งพี่น้องอันนี้เป็นกกเมเปิลนะ สวยงามแล้วปะเนาะฤดูใบไม้
Some people are interested by boats.
พี่น้อง เมื่อกี้นี่ ไปตรงนั้นแล้วมันบ่มีเห็ดไอซิมาเก็บผักข้างทาง นี่เลย แต่ว่าสายนี่ถนนสายนี่มันบ่ค่อยมีรถปานใดไป
It looks like cabbage leaves.
อือฮึ
Huh?
Yeah.
It's not cabbage?
โมโมแมน I don't know what
Because in Brittany they grow a lot of cabbage.
I don't know what this speak English. ผักคะน้าและภาษาไทย มันสิเกิดตามทางมันนี่เลยเราก็ย่างหา อุ้ยตายลม อันนี้บ่ค่อยมี นี่ มันก็เกิดมาจากมันไม่ปลิวมาจากสวนเขาเจ้าแหละพี่น้อง ที่ว่าไปก็ได้
This was eaten by the
ฮะ
animal.
ย่างหามันนี่เลยเขาเจ้าก็สิปลูกตามมันนี่แหละเขาก็บ่เอาในสวนเขาเจ้าดอก แซ่บเลยจ้ะผักนี่ อร่อยมาก ถ้าซื้อเขาก็แพง อันนี้จนบ่เหลือแล้ว นะ หากินข้างทางนี่แหละ ขี่รถมาตั้งไกลเลยนี่ เพื่อสิหาตรงนี้ได้น่ะ เพราะว่าผักตัวนี้นะมันสิมีสุดทางเลยตรงที่อายอยู่นี่ มันมาจาก สวนเขาเจ้า ไอคิดว่านะ มาจากสวนเขาเจ้า แล้วมันก็ปลิวมาแบบนี้นะถ้าสิบ่งามเลยจ้ะออร์แกนิก ออร์แกนิก มันก็ปลิวมาแบบนี้ค่ะก็มาเก็บข้างทางแบบนี้เลยจ้ะ บ่ต้องย้านว่าสิมี ขี้หมาเลยจ้ะ เพราะว่ามันข้างทางถนนใหญ่เลยนี่ บ่มีไผเอาหมามาย่างเนาะ อือหือเยอะมากเลยเนี่ย ผักคะน้าไอ้บ่รู้ภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นหยังผักเคลเหรอ ฉันเอิ้นผิด ใส่ในกระเป๋ากระเป๋าโดเรมอน อึ๊บไป แล้วเราก็เอาอีกนะคะ เซฟมันนี่ นี่นี่ เห็นบ่นี่ไอ้ตัดตั้งนานแล้วยังบ่มีรถมาเลย อันนี้เป็นกกรับ อันนี้พ่อใหญ่บอกว่าทากกินละ
How do you prepare that?
บอย ก็จะอร่อยเวอร์ เฮียบอกอันนี้ดอกสวย ปานปลูกเนาะ ร้ายตรงอายุนี่ข้างทางนี่ เวลาขี่รถมาเนี่ยสิมักส่อมเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ได้นะ เบิ่งคือแก่แต่มันบ่แก่เด้อจ้ะใบมันอะ มีคนบอกว่าพ่อใหญ่ใจดีเนาะพาไปใส่ก็ไป พี่น้องคนในวัยเกษียณ เพิ่นขี้เพิ่นบ่อยากมีปัญหานำข้อย You walk. มีบางคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าตรงน้องอายอยู่เหมือนอยู่ประเทศไทยเลยเนาะ เก็บผักเก็บหญ้าเก็บนั่นเก็บกิน เหมือนอยู่บ้านเราเลยมีของข้างทางกิน ไอคิดว่ามันก็มีทุกประเทศแหละจ้ะแต่ว่าบางเทื่อก็คือแบบเราบ่ได้สังเกตอะนะ บ่ได้ บ่ได้ละ ไป ดีกว่าบ่มา ทุกวันนี้นะคะ อิหยังก็แพง อะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดนะ เพราะว่าไอเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายพร้อม เต็ม มึงนี่ ผักปลอดสารพิษ พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่
Hmm. Yes, this also you can eat.
Yes.
Make soup.
Yes, make soup, but not today. No.
Yeah, yeah, yeah. No glove.
ไม่มีถุงมือ ตำแย มามาไอพาทุกคนมาเบิ่งอ่า อันนี้เป็นผักกระโดน เบิ่งนี่ นี่นี่ไอเซเบิ่งเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่า นี่นะเขาเอิ้นว่าผักติ้วฝรั่งนะ อันนี้คือเวลาแกงเห็ดน่ะ พี่น้องเอาไป เอาไปแทนใบ ใบหยังฮะ ใบ ใบมะขาม ใบผักติ้วได้เลย แกงใส่เห็ดดีกว่า เอา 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 ไปนะคะ เส้นทางนี้ก็จะเหมือนแบบว่าทางไปบ้านนอก บ้านอาย บ้านนั้นบ้านนี้ พี่น้องก็สิเห็นว่ารถบ่ค่อยสิมี อืม ก็สิบ่อันตรายปานใดนะคะ สิว่าว่าอายจอดทั่วทีปทั่วแดน สิเป็นห่วงนะ พี่น้องสิเป็นห่วงอาย บ่ได้จ้ะ นี่คือถนนแบบนี้ พี่น้องก็เห็นว่าอายถ่ายตั้งนานก็ยังบ่มี เอ่อ รถผ่านมาอยู่ ก็บ่อันตรายปานใดเนาะ ก็สามารถที่จะจอดหาผักได้ แต่สิยากจักหน่อยล่ะ แดดส่องตาเนาะบ่ยากปานใดอันนี้ฝรั่งเศสนะคะ not กุสุมานนะ Here is ฝรั่งเศสนะ
Mm.
มันอร่อยนะ มันจะคล้ายๆกับผักคะน้าเลย เอาไปผัดน้ำมันหอยก็เลย โอ้ว่าได้อร่อย มา แดดร้อนขนาดเลยจะไปซ่อมอยู่เฮือนเนาะ Beautiful this one.
อ้ายก็พยายามแบบบ่อยากเฮ็ดคลิปแบบอย่างเดียวนะพี่น้อง พาพี่น้องไปนั่นไปนี่ เฮ็ดหลายๆอย่าง ปะปนกันไป หาได้จักคนเนาะ คนคือพ่อใหญ่นี่ ที่ รับเราได้ทุกอย่าง พาไปใส่กระเป๋า พาเหยียบ เบิ่งนี่นี้แหละค่ะ มันก็จะดีกว่าอยู่แถวปารีสอยู่ในเมือง หาอยู่หากินได้ สบาย เลือกเลยได้ปะนี่ อีหยังก็ยาก สีแรกๆสิบ่เลือก นานๆไปก็จะเลือก อึ๊บ ว่าไงเต๊ะ ให้ทุกคนมาเอาทางนี้บัดนี้ นี่ค่ะ พอแล้ว ได้หลายแล้ว เอาแค่นี้ไปหอดพูนกระเช้า บ่ได้ บ่ได้แล้ว แต่มันอ่อนอยู่ก็เอาได้อยู่ ไปเต็มตะกร้าแล้วแหละ ทุกเส้นทางของเขตเบรเตนเนี่ย เขตห้าสิบหกเนี่ยมันจะมีผักคะน้านี่เต็มกลางทางเลยสังเกตเบิ่งเด้อหลายแฮงเส้นทางต้องเส้นทางชนบทนะ แบบนี้นะ คือแบบเยอะมากนะคะ บ่ได้ซื้อของกินอีกแล้วค่อยหาอยู่หากินแบบนี้แหละยายไผสิว่าเฮาขี้อึดขี้อยากขี้ทุกข์ขี้ ขี้หยังก็อย่าเฮามีความสุข ไผสิว่าเฮาซะได้ก็อย่ามันเป็นความสุขของเขาเจ้าคือกันเฮาก็เป็นความสุขของเฮาที่หาอยู่หากินแบบนี้เนาะ นี้เราก็ได้ผัก อันนี้เป็นผักติ้วนะ มันก็ปลอดสารพิษเนาะ มันก็บ่งามนะ
With K P P, the shopping is not at supermarket, but along the road.
มึง มีความสุขแล้ว เมื่อหอนเฮือนนะก็สิไปเอาอันใดที่แบบว่าแก่ๆออกนะคะ เราไปกันเลย ไปค่ะ เก็บเมื่อกี้ในแบบนี้เนี่ยคือเขาเจ้าปลูกนะคะ ทุกคนอย่างนี้คือเขาปลูกนะ อย่างเงี้ย แล้วเขาสิมาบอกว่ามันเกิดทาตามธรรมชาติค่ะบ่ได้ได้ยายนี่ คือเขาปลูกเนาะเขาก็บ่ไปเอาของเขาเจ้าได้เกษตรกรคือกันค่ะต้องเข้าอกเข้าใจเบิ่งนี่
I think.
ปาดปะ อันนี้แห่งงาม อืมข้างทางนี่เห็นบ่ไหลทางเลยนี่ป๊าดเต็มอยู่ มันเกิดมาจากอีหยังมันปลิวมาจากเขาเจ้าผุ่นบ่หรือว่าจังไหนคือแบบหลายทุกเส้นทางอีหลีเด้ยายเบิ่งนี่ ปลูก เขาจะปลูกเต็มเลยตรงนี้ บิตานีเป็นเมืองที่ การเกษตรค่อนข้างที่จะเยอะนี่ค่ะ อันนี้สวยงามเนาะปะเนาะ เห็นบ่ ค่ะ
Après quatre cents mètres, dirigez.